เปลี่ยนนะครับชุดกระจังหน้านะครับผมอ่ะสั่งนำเข้ามานะครับ ก็เป็นตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้เลยนะครับ อ่านะครับนี่ครับก็ปรากฏนะครับก็สามารถเลื่อนกลับมาหน้าได้นะครับ พามาดูรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันบ้างครับ คันนี้เป็น บี วาย ดี Denza นะครับ ดี เก้า นะครับลูกค้านะครับก็นะครับมาให้เรานะครับอัปเกรดนะครับเสริมหล่อกันอีกแล้วครับคันนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับชุดกระจังหน้านะครับผมอ่ะสั่งนำเข้ามานะครับ ก็เป็นตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้เลยนะครับ มีให้เลือกหลายแนวหลายรุ่นมากเลยนะครับ รูปสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับนี่ครับให้ดูนะครับรูปทรงก่อนนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูคมชัดนะครับ ทรงคล้ายๆ ถ้าดูไกลๆก็คล้ายๆ Alphard Vellfire เหมือนกันนะครับอ่ะก็นะครับสมกับราคารถนะครับ จริงๆ ราคารถตัวนี้ไม่แพงมากนะล้านเก้าแสนกว่าบาทนะเกือบสองล้านนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ ข้างในดูหรูดูแพงมากนะครับ ใครที่เล็งรถครอบครัวไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ซื้อมาแต่งซื้อมาใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ลูกค้าให้เรานะครับทำการอัปเกรดชุดเบาะหลังนะครับเบาะหลังไฟฟ้านะครับอ่าเป็นระบบนะครับไฟฟ้านะครับจาก manual นะครับเดิมๆเนี่ยของเขาเป็น manual นะครับ ก็ทำการนะครับเปลี่ยนนะครับจาก manual เป็นไฟฟ้านะครับ สามารถปรับนะครับถอยหลังออกไปได้ไกลนะครับ ข้อดีคืออะไรนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเรานั่งเนี่ยสามารถยืดเท้าได้ยาวได้ไกลขึ้นนะครับ ได้ได้กว้างขึ้นนะครับ เท้ายาวๆเนี่ยก็สามารถนั่งได้ไกลกว่าเดิมนะครับผมอ่าวิธีใช้งานนะครับก็สามารถนะครับกดนะครับปุ่มที่อ่าตากล้องให้ดูนิดนึงนะครับนี่
มอเตอร์อย่าบอกมอเตอร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปนู่นก็บอกเลย
อ่านะครับนี่ครับก็ปรากฏนะครับก็สามารถเลื่อนกลับมาหน้าได้นะครับ อ่าจริงๆของเขาจะเป็นรางแบบตายตัวเลยนะครับ เราก็นะครับเปลี่ยนเป็นรางไฟฟ้านะครับ ยืดขาได้ยาวไกลกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นไฟฟ้า ข้อดีก็คือมีสวิตช์ทั้งหน้าทั้งด้านหลังเลยนะครับ เวลาจะเก็บของก็สามารถกดสวิตช์ด้านหลังให้เข้ามาได้ด้วยนะครับอ่าก็มีสวิตช์ทั้งสองตัวเลยอ่าผมพาไปดูด้านหลังบ้างนะครับอ่านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง <coughs> นี่ครับ ก็นะครับ มีประโยชน์มากเลยครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อติดตั้งกันเกือบทุกคันเลยนะครับ ก็เรามีสต็อกเลยนะครับ มีสต็อกของติดตั้งเลยนะครับอ่าเป็นระบบไฟฟ้า manual นะครับ มีประกันหนึ่งปีด้วยนะอ่ะดูครับเดี๋ยวกดนี่ครับ ก็ดันไปหน้าได้นะครับผมอ่า นี่นะครับ จะถอยหลังนะครับ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะครับอะไหล่ก็มีเปลี่ยนในอนาคตถ้ามันเสียนะครับ ก็เป็นชุดมอเตอร์นะครับ ชุดกล่องควบคุมแค่นั้นเองมีอะไหล่แยกเปลี่ยนหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวราคานะครับ ใครสนใจไงก็นะครับ ก็เดี๋ยว inbox มานะครับ ผมจะแจ้งให้นี่มีสวิตช์ทั้งสองตัวตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวใครสนใจนะครับ อยากจะอัปเกรดนะครับรถไฟฟ้าของตัวเองให้เป็นแบบนี้นะครับ หรือว่า บี วาย ดี Denza เหมือนตัวอย่างคันนี้นะครับ ก็ยังไงทักเรามาได้เลยนะครับ ที่ Import แต่งรถหาดใหญ่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ครับ Denza ดี ไนน์ บี วาย ดี ครับผม